สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam และเพื่อนๆชาว Facebook ทุกท่าน ไม่มีอะไรมากคือว่าตอนเนี้ยมันก็เป็นเวลา ตีสองยี่สิบหกนาทีท่านผู้หญิงก็ยังไม่ได้นอนเลยเนื่องจากว่า มันมีประเด็นอยู่ว่า ตอนแรกท่านผู้หญิงก็ไม่ได้คิดอะไรนะ มีพี่คนหนึ่งก็ส่งลิงก์หนังเรื่องหนึ่งมาให้ ก็รู้สึกเฉยๆยังไม่ได้เปิดดู แต่พอเปิดดูแล้วท่านผู้หญิงอิน นอนไม่หลับ ตื่นเต้นน่ารักมาก หนังเรื่องพี่ชายน่ารักมากเลย น้องฟุกเล็กฟุกใหญ่ โอ๊ยตายแล้วทำใจท่านผู้หญิงละลายขนลุกไปหมด ดูสิ ฉันนอนไม่หลับ ฉันอิน แต่ตอนจบทำให้ฉันเสียอารมณ์ถึงจะเศร้าแต่ฉันก็อิน ฉันกำลังจะดูเป็นรอบที่สองแล้ว ขอบอกเลยนะคะ ชาวชาวว่าอ่าชาวสาวชาววายทั้งหลายนะคะ ที่เขา อ่าที่พวกชะนีชอบกรีดผู้ชายรักกันเนี่ยดิฉันเข้าใจแล้วว่ามันเป็นยังไง ดิฉันเพิ่งเจอกับตัวเองนี่แหละ ดูคะเพิ่งเจอกับตัวเองนี่แหละแบบอ๋อ มันทนไม่ได้ มันเห็นแล้วมันกรีดมันเครียด ใครนะคะที่เป็นแฟนคลับอ๋อน้องฟุกเล็กฟุกใหญ่บอกหน่อยเถอะค่ะ คือท่านผู้หญิงอยากเข้าร่วมด้วย เข้าใจไหมคะ แต่ณจุดจุดนี้ไม่มีอะไรมากท่านผู้หญิงอยากแค่บอกว่าท่านผู้หญิงง่วงมาก แต่ก็นอนไม่หลับค่ะ ลุกขึ้นมาดูย้อนดูทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับพี่ชายอะค่ะ ก็มีแค่นี้ที่อยากจะบอกนะคะ ก็ท่านผู้หญิงก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ จบค่ะ แยกพอค่ะ จบ